จุไฟฟ้า ป๊อป กระสับกระส่าย กระสับกระส่ายความจริงเราไม่ โอ้โหไฟฉายสองคนอีกแล้ว กระสับกระส่ายเราเปลี่ยนเป็น อะไรที่มันดูดีมีภาษีกว่านี้ดีไหมอย่างเช่น การสตันอย่างเงี้ยวิ่งยัดไม้แม่งเลย วิ่งยัดเลยผมว่าผมวิ่งยัดดีกว่า ยัดยัดยัด ไม่เอาอะโนวันดีกว่าครับมาตอนท้ายๆจะได้ มันๆหน่อย สวัสดีครับคุณอามไม่มีใครแลกผมแลกหมด ปกติจะเป็นคุณไดแลกเดี๋ยวนะคุณอาร์มใช่ป่ะที่วันนั้นเกนชิน เอาไอดีมาใช่ป่ะครับ ใช่คุณอาร์มปะ ผมเปิดไปแล้วนะครับก่อนที่ผมจะย้ายมา Dead by เมื่อกี้ผมเปิดไปแล้วนะครับผมเปิดไปแล้ว ผมเปิดไปแล้วแล้วก็ ตอนเมื่อกี้ที่ stream Genshin อยู่ก็ หลายๆคนก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าอายากะ C6 ความแรงคีน่าสนใจมาก ก็ถ้าเราคิดว่ากากมันก็กากนะฮะ มันเป็นเกมที่แข่งกับตัวเองล้วนๆส่วนพี่ไม่มีอายากานะก็ น้องไม่มาแม้แต่ซีเดียวอะคิดสภาพดิเปิดไป อย่าว่าแต่ตัว5ดาวเลย2แพทที่แล้วเหยาๆพี่อยากได้มาประดับ C6 คือชอบน้องอะอยากได้เหยาๆ C6 น้องไม่มาเลยน้องไม่มาหาแม้แต่ตัวหนึ่งเปิดจนแบบคาซึฮะมา เฮ้ยโอเค บ้านเล็กบ้านเล็กไม่ใช่ basement แสดงว่า บ้านเล็กไม่ใช่ที่พักใจนะฮะต้องเป็นบ้านใหญ่ บ้านใหญ่เท่านั้น ยังไม่แตะเครื่อง ไอ้พวกนี้คือแบบมันแย่งกันออกอะทุกคนดูดิ ผมเอาไอ้เกเบียวกันเลยละกันนะเกเบียว perk มันดีเกินนะเกบงเกบงเกเบียวอะไรอย่างเงี้ย มา แล้วมันวิ่งกลับเข้ามาเหรอ เอา เรียบร้อย เราไปแขวนตรงนี้ก่อนก็ได้ คือใจจริงผมอยากเอาลงบ้านเล็กนะเอ้ยผมอยากเอาลง basement นะครับแต่ว่า ไม่ได้วะ เปิดไฟทำไม กระทืบครับกระทืบ ไม่ครับเราถือสโลแกน เราจะกลับไปซ้ำนะฮะ เกเบียวเกบงเกเบียว เราเก็บก่อนแล้วเราเก็บก่อน เรากระทืบ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เกเบียวมีสองคนเหรอ ทำลายเลยฮะ เฮ้ยเกเบียวมันมีสองคนนะ โอ้ยนี่มันเบี้ยวเกินมืออีกหลาย ID นะผมใช้เงินไป16,000 16,000ก็แล้วแต่ความสบายใจของเราแหละเกมเกนชิน มันเป็นเกมแข่งกับตัวเองล้วนๆ ไอ้นี่ใครไอ้นี่ใคร เอ้าไอ้เบี้ยวนี่ ไอ้เบี้ยว ไอ้เบี้ยวนี่ อันนี้มันอยากโดนแขวนเหรอ อ่า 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 แล้วกูยัด ก็เท่านั้น ไอเนี่ย คืออันนี้มันไม่ได้ตึงนะมันแค่วิ่งเปไม้ไปวันๆ ผมบอกเลยนะครับว่าอย่างไอเนี้ยไม่เรียกว่าตึง เรียกว่าเป็นภาระเพื่อนๆนะฮะวิ่งเปไม้ไปวันๆ เพื่อนๆไม่มีใครชอบหรอกครับจริงๆ เรียบร้อยเรียบร้อยเตงเรียบร้อย เรียบร้อยครับ กูไม่พลาดลง basement ก็ได้กูแขวนแม่งตรงเนี้ย อืม อืม เจ็บกันขนาดนี้โอเคนะ เจ็บกันขนาดนี้โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไอ้นี่10แล้วนะ บ้านเล็กเหรอ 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 โอ้โห รอยเท้าอันนี้มันไม่ค่อยเห็นเลยอะเอ้ยแล้วผมติดอะไรโอ้โหดูดิเกมแม่งแบบ โอ้ เซิร์ฟเวอร์เสียเหรอไงวะกูถามจริงเกมแม่งแบบ ไม้อันนี้ เปไม้ไปวันๆ เปไม้ไปวันๆนะฮะ เฮ้ย perk อะไรอะมือถือเหรอ เฮ้ย perk อะไรอ่ะเชี่ย มือถือเหรอไม่น่าใช่ตายยากเหรอ โอเค วิ่งวางไม้ไปวันๆ ไอ้เหี้ย perk อะไรวะ เฮ้ย กูแปลกๆแล้วมึงไม่เหยียบเมื่อกี้ เกเบียวแบบปิดบังตัวตน เฮ้ย เอามึงก็ได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์คือแบบ ผมว่ามันตึง ไม้หมดไม้หมด เฮ้ย perk เหี้ยอะไรอีกเนี่ย มึงอะล้มไปก่อนเลยอีดอก แม่ง มันแปลกนะเมื่อกี้มันเหยียบแล้วอะแล้ว เฮ้ย แม่งเอ้ยก็มาดิเหี้ย อีคอเดตเนี่ยตัวดีเลยอีสัตว์มึง แม่ง ตัวดี เอ้ากูติดโอ้โห เชี่ย ยังไงอีก แม่งเสียเวลากับมึงเนี่ยนะไอ้เหี้ย แม่งเอ้ยการนักหรอคนไทยตัวดีเลยเหี้ยเอ้ย โอ้โห ดูพวกแม่งเนี่ย ดูพวกแม่งดิครับ เฮ้ย ผมเจออีนี่ ขอก่อนอีห่านี่เก่งนักส่องไฟกูเก่งนักใช่ปะ มึง แล้วมันหนีเลย แล้วมันหนีเลย <sighs> สวัสดีครับน้องจี้ คือพี่อยากจะบอกมากว่า ไอ้เหี้ยหงุดหงิดสัตว์อะ หงุดหงิดมาก คือเกเบรียลเมื่อกี้มันมีช็อตสองช็อตอะที่แบบ มันเหยียบแล้วอะ แต่ มันไม่ติดอะไอเกเบรียลตัวล่างอะ ไอ้นี่ก็ส่องกูจังสองรอบ เหมือนตึง เหมือนตึง แม่งเหมือนตึง เหมือนตึง อยากจะบอกมากว่าจุ่มช่องหนูอยู่ดีๆไปโผล่ช่องไหนก็ไม่รู้ GG อะไรวะ sorry call it เออ เออ เพิ่งมือถือเหรอไอ้เหี้ยมีทั้งมือถือมีทั้งตายยากไอ้สัตว์นี่มันเล่นเหมือนผมเลยนะ ผมพูดเลยนะแม่งเอามาเหมือนกูเป๊ะเลยนะเหี้ยมีตรงนี้ปุ๊บพอคิวตัวเองเสร็จรอบนึงปุ๊บกูใช้ตายยากต่อ โดน12ไปน่าจะร้อนจัด เด็กขี้แค้นไล่ซ้ำอย่างเดียวหล่อ หล่อ หล่อครับ หล่อเคฟ แต่ก็ตายอ่ะครับ แต่ก็ตายอ่ะนะ เออ แค่นั้น เออ อืม ก็ตาย อ่ะนะเออ ขนาดจุกไม่มีไม้วนหินโง่ๆยังวนตั้งหลายรอบ ก็เห็นอยากวน ก็เดินตามไง เออ แหม ตายก็คือตายไม่ต้องแก้เขิน เขิน ก็บอก ไม่ต้องแอค แท็บเดินดิน จะให้ บิงแบบเนิร์ดหรอ หุย ขี้แค้น แฮปปี้ ดื้อ